ไอ้จวบ
ครับ
อันนี้โต๊ะกูเหรอ
ใช่
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยกูให้มึงจัดอาหารที่เหมาะกับ On the Rock แล้วมึงเอาต้มยำมาเพื่อ
เหล้าเพียวๆมันเมาไวรู้ไหมแต่ต้มร้อนๆเนี่ยมันช่วยให้หายเมาได้
เหรอ แต่กูต้องการให้เขาเมา มึงเอาไปเปลี่ยนมาเลย ครับไม่รู้เรื่อง ก็เสียเรื่อง มาแล้วเร็วๆ สวัสดีครับเชิญทางนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
คือพี่บอกชื่อน้องไปแล้วนะครับแต่ว่าพี่ลืมถามชื่อครับสรุปแล้วน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
ฟ้านางฟ้าหรือเปล่าครับเนี่ย
แหมเต็มฟ้าค่ะ
อ๋อเต็มฟ้าแต่ความสวยนี่เต็มคาราเบลเลยนะครับ เชิญนั่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวมานี่ดิ กูบอกมึง2 ตัวแล้วใช่ไหมไม่ให้มาที่นี่แล้วมึงมากันทำไม
บังเอิญพี่น้องครับกูไม่มีตังค์กินข้าวกูเลยแค่จะแวะมาเซ็นข้าวร้านมึงกินแค่นั้นเองพี่น้องครับ
แต่มันก็ง่ายมากเลยถ้าไม่อยากให้พวกผมมาอยู่ที่ร้านนี้นะมึงเอาตังค์มาเดี๋ยวพวกกูออกไปกินข้างนอก
ใช่เอางี้ มึงเดินเข้าไปในครัวนะเดี๋ยวกูจะบอกให้พี่โชคทำผัดกะเพราให้กับ2 จานโอเคปะ
กูไม่อยากกินผัดกะเพรา กูอยากกินเป็นกับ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 และกูก็ไม่อยากกินที่ร้านนี้ด้วย
คือมึงจะเอาตังค์กูให้ได้ว่างั้นเถอะ
อาจารย์บอกผมเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าช่องทางไหนมันหาเงินได้เราก็ควรต้องรีบทำ อุ้ยตายแล้ว500 2 คนไม่พอกินหรอก
ไอ้วอกมึงก็หาเลยถูกๆกินมึงจะไปกินของแพงเพื่อ
บ้ากินถูกได้ไงวันนี้วันเกิดลิ้นกูนะพี่น้องครับกูต้องหาของแพงให้มันกิน
เดี๋ยว อวัยวะมึงเนี่ยมันไม่ได้เกิดพร้อมกับตัวมึงเหรอ
ไอ้เจ้ามึงพูดไม่คิดตอนมึงเกิดมาน่ะ ฟันมึงออกมาด้วยไหม มันเพิ่งมางอกนี่พี่น้องครับ
มึงจะบอกว่าลิ้นมึงเนี่ยเพิ่งมางอกตอนโต
ก็ใช่ไง อ้าวก็แม่กูเป็นคนบอกตอนกูออกมานี่กูยังไม่มีลิ้น
ได้ งั้นเอาไป2 คน 1,000 บาทนะแล้วก็ฝาก Happy Birthday ลิ้นมึงด้วย ถ้าไม่เอากูถีบ
เอาก่อนก็ได้ เอาความจริงไหมล่ะจริงๆกูจะเอาตั้งแต่500แล้วแต่พี่บอกว่าอย่าเพิ่งขอลีลาเล่นหลอกแบบว่าวันเกิดลิ้นดูก่อนดูซิมึงจะโง่จ่ายเงินไหมมึงก็จ่ายจริงด้วยขอบคุณครับ
ไปแล้ว
ไปบอกไปเลี้ยงวันเกิดให้ลิ้นกูกันเถอะ
ยินดีที่ได้ใช้บริการ
เชิญครับคุณเหรัญยิก
ขอโทษนะครับที่ปล่อยให้รอนานนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าไม่เป็นไรงั้นผมออกไปทำธุระสัก3 ชั่วโมงแล้วกลับมาใหม่ได้ไหมครับ
นั่นก็นานไปค่ะพี่
รอเล่นครับ ปกติคุณฟ้า ดื่มเก่งไหมครับ
ไม่ค่อยเก่งค่ะ
อ๋อเหรอครับ จวบ
ครับบอส
ขอ on the rock แก้วหนึ่ง คือจะฝึกให้น้องฟ้าเขาดื่ม
ได้ครับบอส
On the rock เลยเหรอคะ
ใช่สิครับเขาบอกว่านะฮะ สเต็กอ่ะมันเหมาะกับ on the rock ครับ
ก็ได้ค่ะ
มาแล้วครับ
ใช่เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บอกเลยนะคะถ้ายายแองจี้เนี่ยมาอยู่ที่คอนโดเนี่ยน้องต่อได้วิ่งหนียายแองจี้ทั้งวันทั้งคืนแน่ แค่มีเจมินเนี่ยคนเดียวก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วมีเอายายนี่ขึ้นมาอยู่อีกคนนึงได้ปวดหัวเพิ่มอีกคนแน่
จ้าอีสร้างความสงบสุขแกไม่เคยทำให้ใครปวดหัวเลยใช่ไหม แหมฉันว่าแกกับอีโบม่วงนั่นก็เหมือนกันอะพอกันเลย
แล้วเราจะทำไงดีคะที่คอนโดนี่มีห้องว่างซะด้วยสิคะถ้าคุณแองจี้รู้นะได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันแน่เลย
เรื่องนี้ไม่ยากค่ะน้องพอใจ ก็แค่บอกอีโบม่วงว่าไม่มีห้องว่างแค่นี้มันก็อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
เจ๊แค่เข้าไปถามนิติบุคคลก็รู้แล้วว่ามีห้องว่างหรือเปล่า
จะไปยากอะไร เดี๋ยวลี่จะไปเป็นนิติบุคคลให้โอเคปะโอเคปะโอเคปะ
เท่าแต่ว่าถามว่าคอนโดนี้มีห้องว่างให้เช่าไหมใครเข้ามาคุยกันนานจังอะคะ คุณพอใจตกลงคอนโดคุณพอใจมีห้องว่างให้เช่าไหมอะคะ
เดี๋ยวไปเอาของที่รถแป๊บนึงนะลืม
เดี๋ยวต้องถามนิติบุคคลก่อนนะคะบังเอิญว่ามีเบอร์พี่เขาอยู่พอดี
ค่ะ โอ้ยโชคดีจัง
ฮัลโหล ลี่เองค่ะ
ลองคุยกับนิติบุคคลดูนะคะ
ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คือไม่ทราบว่าที่นี่มีคอนโดว่างๆให้เช่าสักห้องไหมอะคะ
อ๋อขอโทษด้วยนะคะตอนนี้ไม่มีห้องว่างให้เช่าเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่มีห้องว่างให้เช่าเลยค่ะ เต็มแล้วเนาะโอ้ยอ่ะเสียดายจัง
แค่นี้ยายนี่ก็อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
คุณแองจี้คะพอใจว่าคอนโดแถวนี้น่าจะเต็มหมดแล้วล่ะค่ะคุณแองจี้น่าจะลองไปหาแถวแถวชานเมืองดูนะคะ
ก็ดีนะคะ ชานเมือง แต่แองจี้มีไอเดียที่ดีกว่านั้นค่ะ อยากรู้กันใช่ไหมคะ
เบาๆ เดี๋ยวก่อนโจ้ มึงฟังกูนะ มึงช่วยประคองคอกูหน่อย อย่าให้คอกูตก เดี๋ยวเขาจะคิดว่ากูคออ่อน
ไหวไหมคะ
ไหวสิครับ
น้องเขาอยู่ทางโน้น
รอเล่นครับ
ต่อเลยไหมคะ
ต่อสิครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวฟ้าขอไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ ไปเลยครับ พอแล้วมั้งครับ
มานั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเลย ไอ้จวบ
ครับบอส
มึงไปหาอะไรก็ได้นะ มาให้กูกิน กินแบบแป๊บเดียวให้กูส่างเมาให้เร็วที่สุดอะไป
สวัสดีครับ
เอา เอ้ยมันเมาอะไรเบอร์นี้วะไอพี่ยม วันนี้ไม่มีใครคบมึงเหรอ
มีเยอะแยะคนที่จะคบกูอะ แต่วันนี้กูอยากอยู่คนเดียว เดี๋ยว ว่าแต่มึงเหอะ มึงมาที่นี่ทำไมวะ
กูคงมาซื้อกางเกงในร้านมึงพี่
เหลือไซส์ S อยู่2ตัวเดี๋ยวให้ไอ้จวบมันห่อให้มึงบ้าเปล่า เอาจริงๆนี่คืออย่างงี้นะวันนี้นะกูพาเด็กมานั่งนี่ มึงกลับไปดีกว่ากูไม่อยากให้เด็กกูเจอหน้ามึงเดี๋ยวเด็กกูจะชอบมึง
อะไรของมึงเนี่ยไม่เป็นไรก็เดี๋ยวกูไปนั่งโต๊ะสาวๆก็ได้กูไม่ยุ่งกับเด็กมึงหรอก
ไม่ได้ ถ้ามึงจะกินอะไรกูแนะนำออกไปข้างนอกเลยกูไม่อยากเสี่ยงเข้าใจป่ะกูลงทุนไปเยอะคืนนี้กูต้องปิดจ็อบ
โอ้เนี่ยอะไรของมึงเนี่ย ไม่เอากูสั่งอาหารไก่ดีไว้แล้ว
พี่ต่อนั่งโต๊ะไหนดีครับพี่
ไว้โต๊ะนู้นก็ได้ปะ
ได้ครับ
ไม่ได้ไอ้ต่อมึงเชื่อกูดิมึงเชื่อกูไอ้ต่อ
มึงกอดใครเนี่ยกูยืนอยู่นี่
อ่ะมึงออกมาได้ไงวะ ไม่ได้เด็ดขาดเลยเอางี้ถ้ามึงจะนั่งที่ร้านนี้ แต่ว่ามึงต้องนั่งหน้าร้านเท่านั้นกูถึงจะยอมไอ้ดิน
ครับ
ไปจัดโต๊ะให้ต่อหน้าร้านเลยไป
เดี๋ยวอะไรของ
ไปเลยหน้าร้านเลยไป
เดี๋ยว
กูมาแล้ว จ่ายมา 2,000 เดี๋ยวกูจะมอมน้องมันให้เอง
ไม่มีปัญหา อ่ะ 2,000
กูอยู่นี่ ทางนี้
นี่หน้าแหละทำไมไอ้วอกมันเตี้ยอย่างวะ
เฮ้ยไอ้ยม
ฮะ
จ้างกูเพิ่มไหมครับพี่น้องครับเมื่อกี้ 2,000
ไม่ต้องเลย กูมีงบจ้างแค่คนเดียวเว้ย เพราะอะไรรู้ป่ะน้องเขาเนี่ยกินไปเยอะแล้วไอ้วอกชนไม่เกินอีก5 แก้วร่วง
มึงไม่ต้องห่วงนะพี่ยม งานเนี้ยกูจะเอาให้คอพับเลย
ดีมากอ่ะยืนไหมอ่ะ มึงสองคนไม่ต้องนั่งในร้านเลยออกไปข้างนอกกันเลยไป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 จัดโต๊ะให้มันทีว่าไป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 นั่งนอกร้านเลยไปไปไป
จะขนาดนี้ก็ตามสบายพวกมึงแล้วกัน ไปดิไปข้างนอกเว้ย
ครับพี่ต่อ
ไปเลยครับ
ไม่ต้องห่วง กูจัดให้
ได้เลย <laughs> เอามาแล้ว น้องฟ้าครับคือน้องชายพี่อะครับมันอยากจะมาขอร่วมโต๊ะด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
<laughs> จัดไปไอ้วอก
กูอยู่นี่
<laughs> จัดไป
มึงไม่ต้องห่วงนะพี่ยม มึงไปเปิดห้องรอได้เลยงานเนี้ยมึงได้ปิดจ็อบแน่ๆ แต่ถ้าน้องเขาเมาแล้วชอบผมกูช่วยไม่ได้นะ
กูดูจากสายตาเขาแล้วเป็นไปไม่ได้กูคนเดียวเท่านั้น
ได้
โอ้ ค่อยๆ
ดูผลงานดูผลงาน
พี่จวบ
ครับน้องวอก
จัดเพียวๆมา
ครับ